สวัสดีครับตอนนี้ช่องไอเทมโปรครับแล้วก็กลับมาดูเกม TABS กันเลยนะฮะหรือว่าเกมบักต่ออ่านในแบบชอบเรียกนะครับเออในวันนี้นี่เราก็ได้กลับมาเล่นตัวละคร mod กันอีกแล้ว ซึ่งก็บอกเลยว่าดีเออรู้สึกว่าตัวมันจะไปเปื่อยหน่อยนะครับนะไม่มีอะไรเลยนะครับชุดก็ไม่มีนะครับนะแต่รู้สึกว่ามันมีอาวุธอย่างหนึ่งครับติดอยู่บนมือมันรู้สึกว่ามันจะเป็นระเบิดเออแก๊สอะไรสักอย่างนะครับนะซึ่งชื่อของมันมันก็ชื่อว่ามัสตาร์ดก๊าซนะครับนะเออฟังแล้วนะครับผมอยากเอาไปจิ้มซอสเหลือเกินนะครับนะเออผมฟังตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเป็นมัสตาร์ดแบบว่าจิ้มซอสแบบพวกกินเฟรนช์ฟรายอะไรอย่างนี้นะครับแต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับพอ search ไป search มาปุ๊บมันคือระเบิดก๊าซมัสตาร์ดนะครับนะเออก๊าซมัสตาร์ดก็คือเอาไปใช้ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่เขาใช้กันนะครับนะเป็นเป็นก๊าซเป็นก๊าซแบบก๊าซพิษอะไรอย่างนี้นะครับนะเออเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะครับว่าพี่คนนี้จะทำอะไรได้นะครับนะเออขึ้นชื่อว่าเป็นระเบิดของสงครามโลกดูซิจะเป็นยังไงนะครับนะแล้วก็บอกเลยครับว่าตัวนี้มี unit ถึงสองร้อย unit เลยนะครับนะเออโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไป อ่ะเอาละครับสำหรับตัวแรกนะครับมาลองดูนะครับว่าไอ้มัสตาร์ดก๊าซเนี่ยของสงครามโลกมันจะเป็นยังไงนะครับนะเออยังไม่ตั้งชื่อไทยให้มันเลยนะครับอ่ะดูซิฟึบช้างหุ้ยหุ้ยหุ้ย เฮ้ยโคตรโหด มัสตาร์ดก๊าซเฮ้ยสงครามโลกเฮ้ย เฮ้ยก๊าซมันเป็นอย่างนี้จริงเหรอ เฮ้ยอ๋อสงสัยมันเป็นก๊าซพิษแบบว่าความบ้านะครับนะโดนแล้วคลั่งเลยนะครับนะตกไปเลย <laughs> สงสารมันว่ะสงสารช้างอ่ะโอ้โหโคตรโหดนะครับนะโอ้โห ผมมาเล่นด่านนี้เนี่ย เข้าทางมาเลยนะครับนะด่านแคบๆอย่างนี้เนี่ย อ่ะเอาละครับต่อมาให้มันเจอกับกษัตริย์ดูนะครับนะหรือว่าพระราชาของเราอ่ะเราดูซิโดนแก๊สอ่ามืนนะครับอ้าวอ้าวโดนแล้วเอานะครับเอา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 โอ้โอ้โอ้ฉันเกือบควบคุมตัวเองไม่ได้โอ้โหโอ้โอ้ฉันฉันฉันควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้เออโอ้โอ้มันโยนมาอีกแล้วโอ้โอ้ล้มล้มอู้อ่ะ เรียบร้อยนะครับโอ้โห ชนะพระราชาได้เฉยนะครับโอ้ โหโหไม่งั้นฉันจะผ่านสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมาได้ไงล่ะไอ้หนู อ่ะเอารับเพื่อความแฟร์นะครับนะผมจะเอาที่กั้นให้กับอ่าฝ่ายตรงข้ามหน่อยนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่านี่เรียกเด็กแว้นมาเลยนะครับรถเด็กแว้นเร็วไม่รู้ว่าการพิษจะโดนถึงทันหรือเปล่านะการแห่งความบ้าโยนไปแล้วฟุบโอ้จุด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  แม่งถอยหลังกลับ โอ้โหนะครับเด็กแว้นบอกเปลี่ยนใจถอยหลังแป๊บ โอ้โหนะครับเหลือแต่เศษซากอาวุธนะครับนะโอ้น่าสงสารว่ะตะกี้ฉากตะกี้ฮามากอ่ะ เอาละครับนะนี่จะเป็นศึกระหว่างการโยนระเบิดนะครับนะระหว่างปุ๊ระเบิดขวดกับ พ่อหนุ่มแก๊สพิษจากสงครามโลกนะครับมาแก๊สมัสตาร์ดนะครับนะเออเอาแล้วเว้ยวึบโยนไปแล้วเออเออเออไอ้มัสตาร์ดเป็นไงครับมึนมึนนะครับแต่ไอ้นี่เป็นไงเป็นไงโดนหน่อยโดนหน่อยไหมโดนหน่อยไหมเฮ้ยยังไม่โดนนะครับนะโยนไปอีกแล้วโอ้โหโยนไม่ถึงว่ะเอาเร็วโอ้โหตายก่อนแน่ๆเลยว่ะเออโอ้มึนมึนโอ้โอ้นี่มันยาไซนัสที่เราเอาไว้เมาคนอื่นนี่เออมันโยนใส่เราเออเรายังไม่โดนโยนใส่มันเลยเอาละมันต้องโยนโดนดิวะเออโอ้โหเฮ้ยแต่มันอึดว่ะจริงมันควรตายตั้งแต่นานแล้วแล้วนะเนี่ยเอา ไอ้นี่โยนได้ถึงนะยังไม่ดึงถึงเลยนะครับนะเอาเออเอาจะโดนกันไหมเนี่ยท่านี้เออเอาเอาเอาเร็วมัสตาร์ดการ์ดเร็วโยนเข้าไปไม่มึงจะตกอยู่แล้วไม่นะไม่นะโยนเข้าไปเออ เออเออโอ้โหเข้าท้องดอกนี้เป็นไง ยังไม่ตายว่ะเอ้าตายแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับนะตายสุดท้ายก็มีสูตรบักปุ๊ระเบิดขวด อ่ะเอารับต่อมารองพี่โตด้วยนะครับนะอาสีมาสมาเต้นตะโอ้โหเต้นมาด้วยนะครับนะรู้สึกมีความสุขจังเลยนะครับวันนี้โอ้โหเป็นไงเต้นไหวไหมอ้าเราก็ <laughs> ขนาดที่กั้นแม่งยังกั้นไม่อยู่เลยนะครับ อ่ะเอาครับผมจะลองเรียกเป็นชุดดูนะครับนะกับพวกเราสปาร์ตันดูซิจะไหวหรือเปล่านะครับนะเราสปาร์ตันนี่อึดอยู่นะครับอุ้ยนอนหมดเลยเฮ้ย โอ้โหโอ้โหลุกมาได้แค่สองคนนะครับแต่ก็บอกเลยมึงน่าจะไม่รอดแล้วแหละอ้าวอ้าวเหลือตัวเดียวนะครับตัวเดียวเข้ามาของหมู่บ้านเร็วสปาร์ตัน This is Sparta อ้าวฟันเวิร์ดอ้าวชิบหายมึงแล้วมันลีเออเอา ใครชนะวะใครชนะ ใครชนะ โอ้โหสปาร์ตันชนะนะครับนะเออ เอาเราต่อมาก็ต้องมาเจอกับพวกแก๊งนักรบ ไวกิ้งนะครับนะแบกเรือกันมานะครับเพราะว่าชนะสงครามมาหมาดๆนะครับดีใจมากกำลังฉลองกลับบ้านนะครับพวกเราชนะแล้วเฮ้ยมันคืออะไรเนี่ยเออเออโอ้โอ้โอ้เอ้ยคนแบกด้านหน้ามึงอยากอู้เดี๋ยวกูไม่ได้อู้กูแค่ยกไม่ไหวโอ้ไอคนด้านหลังก็ยกไม่ไหวเหมือนกันนะครับคนด้านหน้ามันยกไม่ได้นะครับโยนไปอีกทีนึงครับปึ๊บ ตุ้มโอ้โหเอาไม่อยู่ว่ะนะครับนะ ไม่ปิ้นว่ะโอ้โอ้โอ้อ้าวอ้าวอ้าวตายเอารับต่อมารองคณะตุ้งแช่ดูนะครับนะเออดูซิว่าถ้าคนดึงโดนมันจะเป็นยังไงนะครับนะเอาละแกนแห่งความบ้า โอ้โหตายเลยนะครับมังกรเออเออโอ้ตอนนี้เออเออเอาไอ้นี่นะครับติดครับโอ้ฉันติดแขนฉันติดเออไม่ติดแล้วแกแกทำอะไรพี่น้องฉันอ่ะอ่ะเรียบร้อยว่ะตายว่ะโอ้โหโคตรโหด เอาละต่อมาต้องมาเจอกับแก๊งขวานซิ่งดูซิจะเป็นยังไงนะครับโอ้โหแม่งฟันมั่วมากเอาละเอาละเอาเอาโดนโดนไปแล้วเว้ยโดนไปแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหเมาเมาอยู่พักหนึ่งเมาอยู่พักหนึ่งเอาปิ้นปิ้นโอ้โหแก๊งขวานซิ่งบอกเออมันคืออะไรเนี่ยโอ้ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้เลยก็แกโดนก๊าซแห่งความบ้าไปไงล่ะฮึบโยนใส่มันเออเออเอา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 โอ้โหแก๊งขวานซิ่งแม่งหมุนไม่หยุดจริงๆเลยว่ะ เออ ตัวแม่งตกไปแล้วนะครับแต่ใจยังหมุนอยู่นะฮะ อ่ะเอาละครับต่อมาก็คือบางระจันขี่หมีดูซิว่าถ้าหมีโดนจะเป็นยังไงนะครับอ่ะไปแล้วฟูดเอาละเว้ยโดนแล้วฟุบอ้าวไม่เป็นไรนะครับนะบางระจันบอกฮู้ฉันอยู่ตั้งแต่ยุคยังไม่มีระเบิดด้วยซ้ำงั้นเรื่องแค่นี้เป็นเรื่องธรรมดาแล้วหมีฉันเนี่ยก็เป็นหมีในตำนานเออมันทำอะไรไม่ได้หรอกไอ้แก๊สไซนัสเอ้ยไม่ใช่ใบตัดเฮ้ยไม่ใช่มันอะไรวะไซนัสเฮ้ยไม่ใช่ตลาดนัดเฮ้ยอะไรของกูเนี่ยนะมันคืออะไรนะ เอ่อมัสตาร์ดนะครับนะเออนะครับโอ้โหเอาไม่อยู่ว่ะนะครับนะการนี้ทำอะไรสองคนนี้ไม่ได้นะครับ อ่ะเอาละครับต่อมาก็ต้องมาเจอกับบุผากระจกเงามหาปลัยที่มีพี่โตอยู่ในนั้นนะครับนะเออไม่ใช่แล้วนะครับนะซึ่งก็บอกแล้วดูซิมันจะโยนสะท้อนไหมวิ่ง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  ปุ๊บโอ้โหแดงเว้ยบูเด้งไปแล้วโดนเจ้าของเอ้ยแต่เจ้าของไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเจ้าแข็งมีเออมีหน้ากากปิดปากนะครับแต่เราแค่ไม่เห็นเท่านั้นเองนะครับนะเออเอาละอ่ะอ่ะอยู่ใกล้ๆแล้วอ่ะจังหวะทองเออโดนแล้วเว้ยโดนแล้วเว้ยโดนแล้วเว้ยแต่คิดเด้งอยู่นะครับเด้งกระจกอยู่นะครับนะแต่มันโดนการพิษการพิษอยู่ใกล้เกินมันเกินไปไงนะครับนะมันเลยโดนอ่ะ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 เออเอากระจกฟาดมันพวกเอากระจกฟาดมันเออส่วนนายโอ้ยตายว่ะไอ้นี่ โอ้นะครับนะมีโอกาสแท้ๆนะครับไอ้นี่อุตส่าห์ติด ติดพิษนะครับติดชีวิตความบ้าแต่ก็ไม่บ้าเท่าไหร่นะท่านผู้ชมเนาะว่าไหม เอาละครับต่อมาก็ต้องมาเจอกับพี่ธนูฟีนิกซ์ครับซึ่งมาดูกันดีกว่านะครับว่าตอนนี้ใครความเร็วเร็วกว่ากันก็จะชนะไปนะครับนะเอาละโอ้โหโยนก่อนนะครับไอ้นี่ก็ชาร์จแล้วปึ๊บปุ๊บโอ้ยโดนแล้วครับพี่ฟีนิกซ์พี่ฟีนิกซ์โดนแล้วแต่ก็ยังยิงทันโอ้โหตุ้ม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 ใครตายก่อนวะเนี่ยนะครับนะเออลุ้นว่ะนะครับตึ๊บนะครับโอ้โหพี่ฟีนิกซ์ชนะนะครับนะแหม่ เอาละครับต่อมาก็ต้องมาเจอกับโอ้โหโทจันหรือว่าเป็ดโปของเรานะครับนะดูซิว่าถ้ามันโดนอันนี้จะเป็นยังไงนะครับนะเออแกนแห่งความบ้าอ่ะอ่ะอ่ะยังไงเอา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  อ๋อพวกเราไม่ได้โชว์ของเลยนะครับแก๊งสปาร์ตันที่อยู่ข้างในโอ้โห เธอจันถอยกลับอย่างรวดเร็วเป็ดโป ขำอ่ะตะเกีย เอาละครับต่อมาก็ต้องมาเจอกับเด็กแว้นอัปเกรด วี สอง นะครับนะซึ่งก็บอกเลยด้วยว่านะดูดิไอ้ม้านะครับถ้าโดนเออแก๊สแห่งความบ้าจะเป็นไงครับปึ๊บโดนแล้วเฮ้ยโดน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 แล้วโดนแล้วอุ้ยอุ้ยเกือบชนโดนนะครับแต่เป็นไงเอาถอยถอยถอย <laughs> มาโดนรากกลับเฮ้ยเอาเว้ยมาใหม่มาใหม่มาบอกมาใหม่เอาถอยกลับ <laughs> ไอ้คนขับบอกเฮ้ยมึงจะถอยกลับทำไมเนี่ยเราจะไปชนมันไม่ใช่เหรอมาบอกโอ้ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเจ้านายอ่ะถอยกลับถอยกลับโอ้ยเกือบชนโดน <laughs> กูหาตรงนี้แหละโอ้โหนะครับโอ้โห ข่อยตั้งสติได้แล้วครับไอ้มาเอาเอา <laughs> โอ้แม่โคตรปั่นอะตัวเนี้ยโคตรปั่นเลยนะครับนะโอ้โห ระเบิดนะครับระเบิดมัสตาร์ดนะครับนะเอ้ยไม่ใช่แก๊สมัสตาร์ดนะครับนะโอ้สงครามโลกมันเป็นอย่างนี้จริงๆหรือเปล่าวะเนี่ย อ่ะเอาละครับต่อมาก็ต้องมาเจอกับรถถังเทอร์มินาเตอร์นะครับซึ่งก็บอกเลยว่ามันมีความบ้าอยู่แล้วนะครับเออดูซิถ้ามันโดนก๊าซพิษแห่งความบ้าจะเป็นยังไงเอา โดนโยนทันไหมเนี่ยโอ้ยไม่ทันว่ะ เฮ้ยโดนโดนอยู่เอาเฮ้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไง เฮ้ยขับเบาๆหน่อยบักสัตว์นะครับเอา ตัวกูจะเป็นหลุมอยู่แล้วเนี่ยนะครับนะ เอาไอ้คนซ้อนอยู่ด้านหลังล้มนะครับนะ อ่ะเอาละครับต่อมาก็ต้องมาเจอกับพี่ปอบผีฟ้านะครับซึ่งพี่ปอบผีฟ้าโอ้โหใช้มือหยิบแล้วนะครับสงสัยน่าจะไม่มีโอกาสได้โยนระเบิดแห่งความบ้าใส่พี่เขาแล้วแหละเอาไปการพิษแห่งความบ้าโยนทันไหมโอ้โหไม่โยนโยนไม่ทันนะครับเฮ้ยเอาละเว้ยโอ้โหก่อนตายนะครับซีเรเฮเฮโอ้นี่คือระเบิดแห่งความหวัง ไปแล้วเร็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 วโดนไหมโดนแล้วครับตอนนี้ตัวเขียวแล้วเอาแล้วเว้ยโดนระเบิดแห่งความบ้าเฮ้ยเอาแล้วเว้ยเอาเว้ยเต๋อโดนโดนโดนเฮ้ยนอนนอนโอ้ยกิ่งกิ่งกิ่งโอ้โหนะครับนะกิ่งเกือบตกแม่โอ้โห มันมันมันเข้าอยู่นะครับนะแต่น่าจะเลือดไม่ลดนะผมว่าแต่ แต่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 มันโดนพิษแห่งความบ้าอยู่อะเออเอาดินะครับนะ เอาละครับต่อมาผมจะลองซุปเปอร์ชาวนาดูซิโดนแก๊สแห่งความบ้าจะเป็นไงอ่ะนอนเฮ้ยชิวเว้ยฉันไม่เป็นไรหรอกฉันไม่เป็นไร เออเอออืมโอ้ยังชิวอะนะ อืมอ๋อแค่แค่แค่แขนขากระดิกกระดิกแค่นั้นแหละเออเอาโยนมาเลยเออฉันก็แค่นอนแป๊บเดียวเองนะเออเอออืมมันก็แค่นั้นแหละโอ้ยโอ้ย อืมชิวๆสบายสบายโยนมาอีกสิไอ้หนู โยนได้เหรอ โดโยนมาเลยฉันไม่เป็นไรหรอกเออนอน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 นะครับโอ้แขนขาแค่กระดิกแค่นั้นแหละอ้าวโยนมาอีกแล้วไอ้บ้านี่เออเพิ่งจะขึ้นตื่นมานอนเองเอออืมอ้าวอ้าวเอออ้าวอยากให้ฉันนอนอีกใช่ไหมเนี่ยเอออ้าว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 ไอ้เหี้ย อะไรมึงเนี่ยแล้วแต่อารมณ์ใช่ไหมเนี่ยนะครับนะโอ้โห ชุดที่หกเนี่ยพี่เขาต้านไม่อยู่นะครับนะซุปเปอร์ชาวนาผม ต้านแก๊สพิษไม่ไหวว่ะ อ่ะเอารับต่อมาต้องมาเจอกับพวกซอมบี้นะครับซึ่งซอมบี้บ้าคลั่งอยู่แล้วก็ไม่มีอะไรสามารถควบคุมมันได้ดูซิว่าระเบิดความบ้าจะสามารถควบคุมความบ้ามันได้หรือเปล่านะครับนะมันอาจจะมาแก้ทางกันไงบ้ากับบ้ามาสู้กันเอาละโยนไปแล้วปึ๊บเอาเว้ยนอนนอนหมดเว้ยเฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยโอ้โหมีกิ้งนิดหน่อยนะครับแต่ก็บอกเอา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 แต่ก็บอกเลยไม่เป็นไรนะครับนะเอาไม่มีผลว่ะ <laughs> ความบ้าบอกความบ้าไม่เป็นไรว่ะนะครับโอ้โหเรียบร้อยเออเอาเอาเอา เอา เอ้าคือเหลือแต่บักนี่แหละ อ่ะเอาละครับต่อมารองหัวหน้าข่อยด้วยครับซึ่งหัวหน้าข่อยบอกฮึมฉันไม่เคยกลัวเลยนะพวก mod นะเนอะเฮ้อมันจะเก่งสักแค่ไหนเชียวไหนไปมาดูสิอืมเอาเอาเอาโอ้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 มันแรงว่ะโอ้โอ้ขาขาขาฉันทำไมกระดุกกระดิกเองแต่ก็ไม่เป็นไรโอ้เอาโยนมาอีกแล้วไอสัตว์โยนมาอย่างนี้กูก็อืมเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะโอ้โอ้แขนขาเริ่มขยับเองแบบควบคุมไม่ได้แล้วโอ้โอ้โอ้โหครั้งที่สามกูเนี่ยเออโอ้เอาโอ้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 ใจเย็นพวกใจเย็นใจเย็นโอ้นี่มันแก๊สอะไรเนี่ยมายองเนสใช่ไหมเอาละเออแกตายข่าวนี้แหละจะเฮ้ยอ้าว โอ้โหนะครับนะ เอาละต่อมาก็ต้องมาเจอกับโชกุนนะครับซึ่งก็บอกเลยว่าโชกุนนี่ปัดได้ดูซิมันจะเข้าทางมันหรือเปล่านะครับมาแล้วปัดไปครับตุ๊บห้าไม่เป็นไรเฮ้ยจะปัดเอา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 ก็เอา เอา ตายนะครับอ่ะ กิ้งล้นไปเลยนะครับ เอารับต่อมาปิดฉากไปด้วยตัวสุดท้ายของเรานะครับพี่ไต่ถังตามงานวัดนะครับทุยไม่ใช่นะครับนะอันนั้นมันรถไต่ถังเอออันนี้มันเดินบนถังบ้าหรือเปล่าเดี๋ยวนะครับโดนแก๊สแห่งความพิษไปปุ๊บเอาเอายังไงถอยถอยเอาเอาพี่ทำอะไรของพี่เนี่ยเอาไปต่อนะครับเอาไปต่อเอาเออ เอาเรียบร้อยนะครับนะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ในการเล่นก็ต้องจบกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเอ่อพี่อ่ามันชื่ออะไรนะมัสตาร์ดแก๊สนะครับนะเออเป็นระเบิดของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับนะซึ่ง ผมคิดว่าของจริงก็น่าจะไม่เป็นอย่างนี้หรอกนะครับนะคงไม่คงกิ้งกิ้งอย่างนี้หรอกนะครับ <laughs> เพราะเพราะในเกมมันโคตรตลกเลยนะครับนะเออแต่ผมบอกเลยว่ามัสตาร์ดแก๊สมีจริงนะครับในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่ใช้รบกันซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกผมไปอ่านมานิดหน่อยเองนะครับนะเออโอเค แล้วมันก็มีชื่อไทยว่าระเบิดแห่งความบ้านะครับนะในเกมนะครับนะในเกมนะที่ผมตั้งชื่อให้โอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละนะครับกับ แก๊สแห่งความบ้ามัสตาร์ดแก๊สขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบนะครับแล้วตอนนี้ผมก็มีอีกช่องหนึ่งนะครับชื่อช่อง B Story Game นะครับซึ่งช่องช่องนั้นจะเป็นเกี่ยวกับการทำ story ล้วนๆเลยนะครับนะแบบไม่มีการ cast เกมเข้ามายุ่งเกี่ยวนะฮะเออเพราะว่าฉะนั้นถ้าใครชอบอะไรเกี่ยวกับการทำ story แบบว่าการกล้วย story การกล้วยในเกม TABS ฮอกอายในเกม TABS อะไรอย่างเงี้ย story อะไรเงี้ยก็คือไปดูที่ช่องนั้นได้เลยนะครับช่องนั้นจะทำเกี่ยวกับ story ล้วนๆลงทุกวันศุกร์นะฮะและที่สำคัญถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยนะครับ